สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงภาวีรัตน์ขวัญศิริกุล จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอกทันตกรรมสำหรับเด็กจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมหมอ Anawat-Paweerat Dental Clinic ค่ะ และในปีนี้นะคะ เรามีทีมทันตแพทย์ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพฟันของเด็กๆเพิ่มขึ้นก็คือคุณหมอเนยค่ะ
หมอเนยนะคะทันตแพทย์หญิงบุญชนิดนพชาติสถิตค่ะจบการศึกษาปริญญาโทสาขาทันตกรรมสำหรับเด็กจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เธอน้องเนยมาทำงานที่ร้อยเอ็ดได้ไม่นานเนาะพี่ก็อยากจะถามถึงสุขภาพช่องปากของเด็กจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะที่เห็นหลักๆเลยนะพี่โมก็คือว่าผู้ปกครองเนี่ยเขามักจะพาเด็กมาตอนที่เริ่มมีอาการปวดแล้วบวมแล้วแบบนี้ค่ะ
จริงๆก็เจอเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็คือมาพบหมอฟันตอนที่มีอาการปวดมีอาการบวมแล้ว ซึ่งพอมาตอนนี้ก็จะเห็นว่าการรักษามันก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าเราควรจะพาบุตรหลานของเรามาตรวจฟันตั้งแต่ยังไม่มีอาการเนาะ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกนะคะแบบนั้นการรักษามันก็จะง่ายก็ดีต่อใจเนาะเด็กก็จะรักเราก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อการทำฟัน
ใช่ แต่ว่าผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านมีอาการปวดหรือบวมแล้วนะคะ ทางคลินิกของเราก็มีทีมทันตแพทย์ที่จะช่วยดูแลเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ
สุดท้ายนี้เนี่ยเราก็อยากฝากนะคะผู้ปกครองนะคะว่าพาบุตรหลานนะคะมาตรวจฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกหรือว่าขวบปีแรกไม่ต้องรอให้ปวดไม่ต้องรอให้มีอาการอะไรแล้วถึงมานะคะก็จะช่วยให้บุตรหลานของท่านมีสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นรากฐานที่ดีต่อฟันแท้ในอนาคตนะคะพี่โม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมมาตรวจฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกกันนะคะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย